สวัสดีค่ะ หมอปอนะคะ ทันตแพทย์หญิงพิชยาปุยสุวรรณ เป็นทันตแพทย์สำหรับเด็กค่ะ ค่ะ ก็คือคนไข้เด็กแต่ละรายนะคะ ก็จะเจอปัญหาที่แตกต่างกันค่ะ ผู้ปกครองสามารถพาน้องนะคะ มาพบทันตแพทย์ได้ก่อนค่ะ เพื่อประเมินและวางแผนการรักษาค่ะ ซึ่งหมอก็จะให้การรักษานะคะ ตามลำดับความสำคัญค่ะ ในกรณีที่น้องมีอาการฉุกเฉินมานะคะ เช่นปวดฟัน หมอก็จะให้การรักษาฟันซี่ที่มีอาการปวดก่อน ซึ่งส่วนใหญ่ในครั้งแรกค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจนะคะ ให้น้องในการทำฟัน ก็สร้างประสบการณ์ที่ดีนะคะ ก็จะทำการรักษาแบบที่ง่ายก่อน อย่างเช่นการขัดฟันและเคลือบฟลูออไรด์ค่ะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นเลยนะคะ ผู้ปกครองสามารถพามาตรวจฟันได้เลยค่ะ ก็คือจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 6 เดือนค่ะ ถึง 1 ปี จริงค่ะ เพราะว่าลูกอมนะคะ และขนมหวานจะมีปริมาณน้ำตาลสูงค่ะ ซึ่งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากเราอะค่ะ ก็จะนำน้ำตาลอันนี้ไปผลิตเป็นกรด และทำให้เกิดฟันผุได้เลยค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าเด็กส่วนใหญ่เวลามาทำฟัน ก็จะมีความกลัวใช่ไหมคะ แล้วก็จะแสดงออกด้วยพฤติกรรมต่างๆ อย่างเช่นร้องไห้ ดิ้น หรือในบางรายก็จะมีอาเจียนขณะทำฟันค่ะ ซึ่งก็เป็นความท้าทายของหมอมากเลยในการทำงานนะคะ แต่ว่าในทันตกรรมสำหรับเด็กทันตแพทย์เด็กนะคะ ก็จะมีเทคนิคต่างๆ ในการช่วยปรับพฤติกรรมของน้องอะค่ะ ให้มีความร่วมมือในการทำฟันมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นเทคนิคการบอกแสดงธรรมนะคะ หรือว่า tell show do การบอกก็คือจะเป็นการอธิบายขั้นตอนการทำฟันนะคะ ด้วยภาษาง่ายๆที่น้องๆสามารถเข้าใจได้ การแสดงนะคะ อย่างเช่นในการขัดฟันเคลือบฟลูออไรด์ค่ะ เวลาก่อนที่จะขัดฟันเราอาจจะให้น้องช่วยจับเครื่องมืออุปกรณ์ หรือว่าจับตัวที่หัวขัด แล้วก็ลองมาขัดที่เล็บก่อน ลองแสดงให้น้องดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำฟัน แล้วก็การทำก็ขัดฟันให้น้องเลย โดยอาจจะให้น้องดูกระจกนะคะ เพื่อลดความกลัวในการทำฟันได้ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ต้องป้องกันไม่ให้น้องฟันผุค่ะ เพราะว่าฟันน้ำนมจะเป็นที่กันที่ของฟันแท้นะคะ ให้ขึ้นเรียงตัวได้อย่างเป็นระเบียบค่ะ แต่ในเด็กคนไหนนะคะ ที่มีฟันสบไขว้นะคะ อย่างเช่นฟันหน้าล่างสบคร่อมฟันหน้าบน หรือมีฟันสบลึกก็คือฟันหน้าล่างสบกระแทกบริเวณเพดานนะคะ จนน้องเจ็บเพดาน หรือว่ามีความผิดปกติของการผิดปกติของกระดูกขากรรไกรคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาน้องค่ะมาเข้ามาตรวจเพื่อให้ได้รับการรักษากับทันตแพทย์เฉพาะทางสำหรับเด็ก หรือว่าจะเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางจัดฟันได้เลยค่ะ ซึ่งก็จะทำการรักษาด้วยเครื่องมือจัดฟันสำหรับเด็ก หรือเป็นการรักษาที่เรียกว่า interceptive orthodontics ค่ะ กรณีที่มีการถอนฟันน้ำนมนะคะก่อนกำหนดก่อนที่ฟันแท้จะขึ้นนะคะทันตแพทย์ก็จะพิจารณาใส่เครื่องมือกันช่องว่างนะคะประโยชน์แรกก็คือเพื่อกันฟันซี่ด้านข้างที่ถูกถอนไปนะคะล้มเอียงมาปิดช่องว่างค่ะแล้วประโยชน์ที่2ก็คือจะช่วยกันที่ให้ฟันแท้สามารถขึ้นได้ค่ะแล้วอาจจะทำให้ฟันแท้นะคะเรียงตัวได้ดีไม่เกิดฟันซ้อนเกหรือว่าไม่เกิดฟันที่มันฝังคุดได้เพราะไม่มีที่ขึ้นค่ะ กรณีการรักษาที่พื้นฐานนะคะแล้วก็เด็กค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือค่ะอย่างเช่นเป็นการตรวจฟันขัดฟันเคลือบฟลูออไรด์นะคะหรือว่าอุดฟันแบบง่ายทันตแพทย์ทั่วไปนะคะก็สามารถให้การรักษาได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในงานเฉพาะทางนะคะยกตัวอย่างเช่นในเด็กเล็กหรือว่าในเด็กพิเศษหรือว่าเด็กที่มีโรคทางระบบที่ไม่ให้ความร่วมมือนะคะและการรักษาอาจจะเป็นการอุดฟันที่ต้องใส่แผ่นยางกันน้ำลายการรักษาของรากฟันน้ำนมการทำครอบฟันสำหรับเด็กหรือการทำเครื่องมือจัดฟันในเด็กนะคะก็คือควรให้ทันตแพทย์ที่เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางสำหรับเด็กให้การรักษานะคะเพราะว่าจะมีประสบการณ์มากกว่าแล้วก็มีเทคนิคในการปรับพฤติกรรมของน้องได้ดีกว่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถพาน้องมาพบทันตแพทย์ได้เลยนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเราตรวจเจอปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะอย่างเช่นตรวจเจอฟันผุขนาดเล็กเราก็สามารถทำการอุดฟันได้แบบง่ายเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดปล่อยให้น้องฟันผุจนลุกลามเป็นขนาดใหญ่และทำให้เกิดการปวดบวมติดเชื้อที่ช่องปากหรือใบหน้าค่ะก็จะเป็นอันตรายกับน้องมากๆค่ะแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะต้องถอนฟันสูญเสียฟันซี่นั้นไปนะคะ